อดีดีดี อดีดีดี
ต้องกดค้างเพื่อเปิดไมค์
ถ้าของที่เราซื้อไปแล้วเราไม่ได้ใช้เราไม่ซื้อนะลูกโอเคไหมคะ
กดให้ไฟขึ้นข้างล่าง
วันนี้คุณพ่อผมจะพาผมไปเที่ยวครับ ไป อ่าไปไป
บี เอ็ม บี เอ็ม ดับ
บี เอ็ม บี เอ็ม
แม่กับไอ้หมอกอยากขับบึ้นๆมาก
ถึงแล้วครับอากงบอกจะไปเดินเล่นกับพวกเราด้วย
เย้ ว้าว
เออ
อยากได้หนึ่งกันเดี๋ยวหนูจะ
อยากได้หมีแคแบร์
อาดูดัน
เอาโดนัทเหรอ
อันสีชมพู
เอาแล้วจะเอาสีชมพูด้วย
พี่แม่จะกินเพราะว่าพี่แม่กลัวเขาเสียใจ หนูน่ารักดี
ขอบคุณครับอากงขอบคุณครับอากง
จะ
ก้มหัวด้วยก้มหัว
กินแต่หนูไม่กินจ้า
เอออาอามามา
ขอบคุณค่ะตั้งใจ
งำโหไก่ผมก็ตายหมดเลยอ่ะปุ้ยเมฆ
ป๊าป๊าเสร็จยังป๊าป๊าเสร็จยังจับ
ผมมาซื้อเครื่องควอนตัมไล่ฝุ่นลูกผมเร่งใหญ่แล้วตอนนี้ลำโพงมีจอร้องคาราโอเกะได้ให้ปุ้ยเมฆร้องไหมเข้าท่านะเนี่ยให้ลูกเราหัดได้ตั้งแต่เด็ก
อยากได้ค่ะ
เอออยากได้ก็เอา
เอาสองอันให้ไปหมักกับบิมมี่
เออใช่
แต่แต่ดีตับ
เออเก่ง
ปุ้ยเมฆแน่ใจไหมคะว่าเอากลับไปบ้านเมฆจะร้อง
ฮัลโหล
ใช่
ต้องกดค้างเพื่อเปิดไมค์
ถ้าของที่เราซื้อไปแล้วเราไม่ได้ใช้เราไม่ซื้อนะลูกโอเคไหมคะ
กดให้ไฟขึ้นข้างล่าง
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านที่บ้าน
ถ้าเอาไปแล้วไม่ร้องหมามาเอามาคืนที่นี่โอเคไหม โอเค
เอาใจ
รุ่น limited เลยนะป๊าซื้อรุ่น
ไป
limited ให้เลยสีลุ้งเลยหนูดีดีดีให้ป๊าฟังหน่อยสิ
อดีดีดี อดีดีดี
เก้า
ดีดีดี
สี่สอง ฮะ
นอกจากจะชอบรถแล้วยังชอบร้องเพลงด้วยค่ะ
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้
และเดินค่ะ
ขอบคุณครับไปเยอะค่ะ
แต่เดินค่ะขอบคุณค่ะและอาจารย์ที่สุดดาว
เก่ง
อากงที่สุดค่ะ
โอ้โห
อาจารย์
ไม่น้อยหน้าไม่ยอมน้อยหน้า กินข้าวครับ
สุกี้ไก่นะ ก็เดี๋ยวรอปูไก่นะมีไก่
อ๋อ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหลอดปูนะคะ
ไปกินข้าวก่อนนะคะ